สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดครับ สวัสดีพี่น้องผู้ติดตามผู้ชมคลิปทุกท่านนะครับเมื่อนี้สิพาพี่น้องนะครับมาพบกับเบื้องหลังการถ่ายทำ เพลงแวบๆของน้องแอนอรดีนะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงณสถานที่ตรงนี้นะครับ สถานที่หม่องเก่า ที่เดิม คือทีมงานได้มาถ่ายทำก็คือสถานที่ เพลง คุยเป็นมันของหนุ่มโจนะครับที่ผู้ใหญ่บ้านได้มาหาสถานที่ หาบริเวณให้กับ ทีมงานกองไทยและก็อยู่สถานที่ตรงนี้ครับพี่น้องมาตามมาครับ จำได้แล้วครับพี่น้องครับนี่ หม่องผู้ใหญ่บ้านถ่ายคลิปคุยเป็นมันแต่ว่าก่อนที่มาถ่ายทำคลิปนะครับผู้ใหญ่บ้านมาเบิ่งคุยและก็มาตกคุยอยู่หม่องนี้แหละครับพี่น้องนี่ครับ อยู่ข้างต้นแค่ อยู่สถานที่ตรงนี้คือ เราเคยใส่พื้นที่ตรงนี้นะครับถ่ายทำ มิวสิก เพลงควยเป็นหมันของหนุ่มโจ นี่ครับตามมาครับพี่น้อง คลิปที่ผ่านมาก็ได้ไป สัมภาษณ์แล้วก็ไปถือกล้องให้กับคุณแม่สุภาพนะครับ เพื่อที่ได้ นะครับได้บรรยายแล้วก็ได้ถ่ายทำคลิป อย่างต่อเนื่องพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับบ้านๆของ บ้าน ที่ผู้ใหญ่บ้านนะครับมา เบิ่งคุ้ยนะครับที่เป็นพระเอกมิวสิก โตจี๊ด <laughs> หรือเป็นพระเอกในเรื่องราวของเพลงคุ้ยเป็นมันนี้ครับ เนี่ยมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพระเอกคุ้ยเป็นมันคือโตนี่เลยครับนี่ สวัสดีครับคุณพ่อปีชาครับโอ้ยสวัสดีครับนี่ครับคุณพ่อปีชาเจ้าของคุ้ยเจ้าของบ้าน ที่ผู้ใหญ่บ้านนะครับเคยมาขี่คุ้ยเพิ่นแล้วก็ <laughs> ตกคุ้ยนะครับตั้งแต่คลิปเฮ็ดคลิปแรกๆนี่ครับ เพิ่นกำลัง เอาอวยมากขาหลังครับผู้ใดน้อนั่นครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อสาคอนคุณพ่อสาทินเต
ไทยยังไงอีกครับ
นี่ครับ ตอนนี้พากันมาถ่ายทำ มิวสิกเพลงแวบๆของน้องแอนอรดี
โอ้
เป็นเพลงครับเพลงคือกันนี่แหละแต่ว่างวดนี้เป็นของนางเอก
ครับ
แอนอรดีน่ะ
มันก็เปิดตั้งนานซุ่มมัน ซุ่มแม่ทับบอกว่าเปิดแห้งๆเนี่ยพออีน้อยๆมันเปิดอยู่หันอีหลานสาว
ครับ เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังสบายดี
ผมไปตากไหลหน้าสำบายดีอยู่
โอ้คิดฮอดตำเมียงเด้อคุณแม่มื้อนั้นบอกเล่าแหน่
ครับแม่เราไปกู้ไหลหน้าคนเอาไหลไปตากเขาจะว่าพ่อได้ออกไปอยู่
คิดฮอดตำเมียง ซ่องดูฮี่กับหลายๆคนมื้อนั้นกินตำเมียงโอ้ยแซ่บหลายแม่สุภาพก็แซ่บหลาย
ครับผมครับขอบคุณครับที่
กองไทยก็แซ่บหลายขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
ครับผม
ครับผม
ดีใจนะเมื่อคืนจะว่าไปไต่กิเลสแต่ยินจะว่าปิดวงปิด
ครับผม
การซ้อมวะ
ซ้อมครับซ้อมกับปิดแน่มือแรงยาวอีกมือแรง
ม่วนอยู่ได้ล่ะ นอนอยู่หน้าพุ่นได้ยิน
ครับ
เอ้าได้ยินหมดละ
นี่ครับสิพาพี่น้องไป คือสิบ่กล้าขี่อดดอกครับนะช่วงนี้ <laughs> บ่กล้าขี่อีกมีประวัติมาแล้วนี่แหละครับหม้องนี้ล่ะ บ้านพ่อใหญ่สุรพลโสมาศนะครับนี่คือเจ้าของกล้วยคุณพ่อปีชา นะครับ โอ้อากาศดีครับมื้อนี้เวลาเก่าเวลาเดิม เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปทางพี่ครับ อยู่ทาง กองไทย ตามมาครับ ตามมาครับพี่น้อง ฟังครับได้ยินแต่เสียง คนด่ากัน อยู่ข้างในแสดงว่าทีมงานกองไทยนะครับกำลัง อยู่ในฉากอยู่ในซีนอยู่ ตามมาครับผู้ใดแน่ประกอบฉากประกอบซีน บรรยากาศนะครับสถาน เอา คลิปนี้พอกันนี้
จุงกระจุงกระ
คน
เงา
เลี้ยง
แซมไซด้วย
คนเลี้ยงช้างครับ คนเลี้ยงช้างเอามาเข้าฉากน้ำเขาบ่
ไม่ได้มาเข้าฉากครับผมวันนี้มาคอย อำนวยความสะดวกให้กับทีมงานแล้วก็นางเอกครับผม
คันว่ามีน้องแอนละแม่นแล้วเนาะ เอาไฟบริการคนเลี้ยงช้าง นี่น้องชายก็ตามมาครับ
ครับครับครับ
ครับเซียวนุ่มโจครับ
ทินภูทรครับทินภูทร
ทีม
เพื่อนโจเพื่อนโจ
นะครับ
ตอนนี้กับมา ร่วม
มาร่วม
ชมแล้วก็มื้อแรกจะไปร่วมMV นำ
เอาครับผม
แวบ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 
ได้ครับพอกันนี้แล้วขอบคุณครับ
ครับผม
โอเค
ทางพี่ก็เป็นปลาช่อนโต เอ้าผู้ใดเนาะซองสายซองขวาอยู่ทาง
ประสานงานกับผู้เอครับ เพราะว่าต้องให้ทั้งคุณ standby ไว้
เบื้องหลังการถ่ายทำครับ
ออกจากนี่ไปนู่น เป็น เวที
นี่ครับ
ไปลงสอบเลยเหรอ
นี่คือเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับขณะนี้ วิธีการและขั้นตอนต่างๆของทีมงาน พี่น้องเบิ่งเข้าไปครับ กำลังอยู่ในฉากอยู่นะครับอยู่ในซีนนี่ สิมีน้องแอนแล้วก็ปุกลุกอสมปุกลุกแล้วก็ยายปวงตีนเพิ่มแล้วก็ ตองอู
อีแอน
มึงปิดเดี๋ยวนี้นะ มึงพูดว่ารบกวนไทยบ้านไทยแม่เขามึงนั่นเสียงดังเปิดผมเปิดเอง
เมื่อไหนกับเมื่อนั่นเมื่อไหนกับเมื่อนั่นอีนี่กับพี่จะกินกับน้องมึงจักบอกน้องมึงมาจากไรก็ตูตี
มึงจะได้เขานอนหลับอีนี่ มึงเบิ่งดูน้องมึงเปิดเพลงเสียงดังกระดอกกระเดียดแท้ปิดเดี๋ยวนี้
มึงจิปิดบ่ปิด ปิดบ่ปิดดินี่ปิดป่ะ
กับเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับเห็นหนุ่มโจกำลัง ประกอบฉากประกอบซีนนะครับ ทางคุณแม่สุภาพกำลังจอบ <laughs> ยืนหัวเรออยู่นะครับ กับทีมงานนะครับ เป็นบ้านหลังที่ถ่ายทำควายเป็นมันนะครับ ตรงนี้
เรื่องกินเรื่องใช้
โอ้ เบิดมื้อเลยอยู่นำกันเฮาจักมื้อแล้ว มื้อคืนก็อยู่นำกัน
เมื่อคืนก็อยู่ด้วยกันครับ
มื้อนี้ก็อยู่นำกัน มื้อแลงอยู่นำกันอีกบ่
อยู่ครับผม ต้องอยู่ครับ
สู้ครับ
สู้
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
บ่สู้บ่ได้เด้ ผู้ใหญ่บ้านพาสู้ก็ต้องลุย
ลุย
แม่นครับ
ลุย
ถอยไม่ได้ รุ่นนี้
เอาผู้เปลี่ยนยางต้องไปใจ
นี่ ยางรถนะ ทีมงานนะครับ น้องน้ำเพชรนะครับ นี่ครับ ทีมงานกองถ่าย
ทีมงานน้องน้ำเพชรนะ เก่าคนเก่า ที่เก่าเวลาเดิม
ทีมงานคุณภาพนะครับ บ่ต้องห่วงครับใครอยากใช้บริการเชิญครับ
วันนี้สิกลับ วันนี้สิกลับบ้าน
ไปไสครับคุณแม่
เมือบ้านตัว
บ่เป็นหยัง
เอา
เมือบ้าน บ้านอยู่ไสครับ
เอากะบ้านพุ้นแล้ว
บ้านอยู่เฮียนติ อย่าว่าคือเขา
ไอ้ช้าง
ครับแม่
เอาอีกแล้ว
Thank you.
โอ้
Yes sir.
โอ้
เขาเรียกอะไรนี่ ทางบ้านช้างอ่ะ เขาเรียกอะไร
บ้านผมก็เป็น ถ้าเป็นส่วยเขาเรียกนี่แหละ
เขาเรียกอะไร
ม่วงหาวมะนาวโห่
โอ้ เรียกเหมือนกันอยู่
เหมือนกัน
แต่บ้านแพงเขาเรียกนี่ จะบอกนะ เขาเรียกว่าขวดโค้ก
ขวด <laughs> ข้างนอกขวดโค้กครับผู้ใหญ่
นี่
แต่ข้างใน
โอ้
มะม่วงหาว อันเดียวกัน
เออ นึกว่าคนละสำเนียง นึกว่าคนละอัน นึกว่าคนละสำเนียง ที่แท้ก็มะม่วงหาวมะนาวโห่เหมือนกัน
โอ้
เออ
เหมือนกันครับ เหมือนกัน
อันนี้จะกลับง่ายไหม
โอ้ รอ
ไหนเธอบอกว่าเธอจะมารับใช้ รับใช้แบบ
ครับ คอยบริการ
ยกน้ำบริการ อันนี้บริการแผนกไหน
บริการแผนกพี่ๆ ตากล้อง
ดูแลบอสให้ดีนะ
เมื่อกี้ทำอะไร
บอสเธอ
เมื่อสักครู่นี้เปลี่ยนยางให้พี่เขา
อ๋อ เปลี่ยนยาง
ยางรั่ว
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 รั่วเหรอ
รถเก๋งยางรั่ว
รถคันไหน รถคัน
ครับ
ฝั่งไหน
ฝั่งซ้ายมือเรา
เอาทำเป็น
ขวา
ทำเป็น
ถ้านั่งขับก็อยู่ข้างขวา
ทำเป็นเหรอ
ก็พอเป็นนิดหน่อยครับแม่ ไม่เป็นเยอะ
พอเป็นนิดหน่อย
ครับ
โอ้
ใช้วิธีปะหยัง เอาลิ้นเลียเอาบ่
โอ้ ลิ้นเลียก็โพ่งหมดเลย
อันนี้ทำไมไม่ทำทรงผมใหม่
ตอนนี้ยังเป็น
เทรนเขาอยู่
ยังอยู่ในเทรนอยู่
อันนี้
เทรน
เหรอเทรน
ครับ ครับ
เทรนเขาประมาณนี้
คาแรคเตอร์
คาแรคเตอร์เขาประมาณนี้
เขาเรียกคาแรคเตอร์
ครับ
เปลี่ยนไม่ได้
ถ้าเปลี่ยนแล้วจะหล่อกว่านี้ไม่เอา
โอ้โห มันจะหล่อ
ต้องเอาแบบนี้
ครับ
สไตล์นี้
ครับผม
โอ้
ขนาดบ่ทันได้คุยเด้นี่
<laughs> เออ ถ้าอยู่ไปนานๆ เดี๋ยวจะมีคาแรคเตอร์มาใหม่ คาแรคเตอร์ใหม่
ครับ
อินเทรนด์ใหม่
ขอบคุณคุณแม่
จะมีอินเทรนด์ใหม่
ครับ
มาเฮา
อยู่ไปนานๆ
เดี๋ยวก็คงสิใกล้จะจบฉากจบซีนเดี๋ยว
เอาฉากนี้ก่อน
เอาฉากนี้ก่อนเนาะ
เข้าไปดูฉากก่อนครับ
โอ้ ไปดู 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 ไปยืนตรงนั้นเหมือนที่ร่ม ตากแดดมันร้อน
มายืนดูล้อรถ
มันร้อน
มันร้อนนะ แม่ ฝั่งนู้นก็ได้ ฝั่งร่มฝั่งนู้น
อ๋อ
มึงสิปิดบ่ปิด
มาอยู่ตรงนี้มันร้อน
ปิดมันบ่
เรื่องกัน
อ่ะ โถ่
ครับ นี่ก็คือเบื้องหลังการถ่ายทำเพลงแวบๆ ของแอน อรดี นางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็ถือว่ามื้อนี้ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามทุกท่าน พี่น้อง FC ที่ให้การติดตามหลายๆ คลิปของทาง ผ่านทางช่องยูทูบผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดลำเพลิน Official นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิเอาไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่
ไปจวดต่อ จวดต่อโดม
ขอบคุณครับ และสวัสดีครับกับคุณแม่สุภาพนะครับ
ช่องครัวลำเพลิน ฝากไว้ด้วยค่ะ
แล้วก็คนเลี้ยงช้าง
ค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้คนเลี้ยงช้างมากับไอ้ช่อน
โอเคครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
จะกลับแล้ว
สวัสดีครับ
กลับแล้ว บ๊ายบาย